โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตจากช่อง TSP Style นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Microsoft Flight Simulator นะครับ เป็นเกมขับเครื่องบินนะครับ โดยที่เราจะจำลองเหตุการณ์ว่าเราเป็นนักบินที่กำลังขับเครื่องบินนะครับผม เราสามารถจะขับเครื่องบินไปได้ทั่วทั้งโลกเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะหาประเทศไทยก่อน ประเทศไทยอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเป็นสนามบินดอนเมืองแล้วกัน เป็นจุดแรกที่เราจะขึ้นบิน ขอเลือกเกตแป๊บนึง อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มกันตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปลงจอดกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยที่ระหว่างทาง ผมก็จะแวะไปที่วัดโพ นี่คือวัดโพ เป็นแลนด์มาร์คที่เขาได้ทำการ mark เอาไว้ว่าเป็นวัดที่สวยของประเทศไทยนะครับ คือเราก็จะพาคุณผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้โดยสารทุกท่านไปเที่ยวชมวัดโพกันบนเครื่องบินนะครับ ผมว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็นี่ ผมจะใช้เครื่องบินเป็นไทยสมายล์นะครับ หรือจะให้ใช้เป็นอย่างอื่นแทน ก็มีให้เลือกหลายลายนะครับผม เป็นม็อด ผมลงไว้ โอเค เราก็มาเริ่มกันจากแผนที่เล็กๆกันก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเอาเครื่องขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อน นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห ไอ้งวงช้าง เองทำอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนว่ามันจะบั๊กนะครับเนี่ย ใช่ไหม มันคือบั๊กใช่ไหม ทะลุเข้ามาในห้องโดยสารเลยเนี่ย มันน่าจะบั๊กนะครับ โอเค ช่างมัน ตอนนี้เราต้องติดไฟให้เครื่องยนต์เราก่อนนะครับผม ไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเครื่องยนต์กันแล้วนะครับ ห้องกัปตันแล้วนะครับผม นี่คือต้องเปิดแบตเตอรี่ก่อน โอเคครับ ไฟมาแล้ว ต่อมาก็ไปกดที่ ถ้าจำไม่ผิดก็ตรงตัวนี้ turn APU Master Switch แล้วก็นี่ APU Start นี่ด้วย โอเคครับ พอทุกอย่างติดแล้วเราก็
Ground DHA 1123 Heavy requesting pushback.
Push back มาอีกแล้ว เราเปิดหัวชีตก่อน ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ต่อมาก็ปิด ถ้าจำไม่ผิดต้องปิดอันนี้ แล้วก็เปิด Beacon คือผมเพิ่งเป็นนักบินฝึกหัดนะครับ ก็เลยอาจจะเงอะงะเงอะงะนิดนึง อันนี้คืออะไร landing เดี๋ยว ตอนนี้รถกำลังมาใส่รถเรานะครับ แต่ว่ามันติด เพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดเบรก โอเค นี่ ปลดเบรกปั๊บ ไหลเลย ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะให้มัน บิดไปทาง ขวานิดนึง
Ground DHA 1123 Heavy requesting pushback tug to steer the aircraft to the right.
ใช่ป่าวะ เออ ใช่ใช่ ที่จริงมันต้องเอากระเป๋าคงกระเป๋าขึ้นด้วยนะครับ
Ground DHA 1123 Heavy requesting the end of pushback.
แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะนานเกิน ไปก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็แค่นี้ก่อนก็พอ โอเค เพราะว่าผู้โดยสารเรามีไม่กี่คนนะครับ เลยไม่ต้องใช้กระเป๋านะครับ รอบนี้เป็นการเที่ยวทริปนะครับ ก็คือเราจะขึ้นไปไหว้พระแล้วก็กลับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอะไรมากมาย โอเค เราไปเข้าไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันต่อ ต่อมาก็มาอยู่ที่ ตรงนี้ ถ้าจะจำไม่ผิดเราต้อง ปั๊บ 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 ใช่ไหม นี่ไอพ่นเริ่มทำงานแล้วครับ ไปดูไอพ่นกัน นี่พระอาทิตย์ดูคุณผู้ชมครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมากเลย
Ground DHA 1123 Heavy with Golf request taxi for takeoff south departure.
ดู ไอพ่นติดแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะให้
Taxi to and hold short runway 21 right using taxiway DHA 1123 Heavy.
ไม่ใช่อันนี้หรอวะ ผมกดผิดปะเนี่ย เดี๋ยว APU off อ๋อ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ใช่ ใช่ ก็ปิด2ตัวก็ถูกแล้ว โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ไอตัวข้างล่าง นี่ไง เครื่องติดแล้วก็กลับไปเป็นโหมด normal โอเค เรียบร้อย นะครับ ต่อไปเราก็จะไปขึ้นรันเวย์กันนะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเองก็ได้ โอ้ยแรงไป โอ้ยแรงไปแรงไปแรงไป โอเคนะครับ เราต้อง ผมใช้จอยสติ๊กนะครับ มันก็เลยจะเวียนหัวนิดหน่อยเวลาปรับมุมกล้องอะไรเงี้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ผมเคยใช้ไอ้ คีย์บอร์ดในการบังคับแล้วครับ ร่วงครับ ร่วงแบบไม่ได้ขี่เลยครับ การขี่ที่ ยากมาก เลย ใช้นี้ดีกว่า อย่างน้อยผู้โดยสารก็ไม่ตายยกลำนะครับผม โอเคนะครับ เราก็กำลังจะบินไปที่วัดโพนะครับ เพื่อทำการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โควิดมันออกไปจากประเทศไทยใช่ไหม ทุย <laughs> โอเค เราก็จะไปไหว้พระขอพรกันนะครับ วันนี้เราจะพา คุณผู้ชมไปเที่ยวทริปกันที่วัดโพนะครับ เอาเสือเบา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  โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วเบรกไม่อยู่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 เบรกไงวะ โอ้ยขอโทษครับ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  หมดกัน โอเคนะครับ ผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้า มีการ ขับเครื่องบินที่ไม่ ถูกใจ ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าผม ทำอะไรผิดพลาดไป พอดีผมเป็นนักบินมือใหม่นะครับ เป็นเด็กฝึกงานนะครับ ดีเขาให้จับเครื่องบินวันแรกครับ ก็เลยมาขับเลย กัปตันไม่อยู่นะครับ โอเคไป เราไปเริ่ม การขึ้นรันเวย์กันเลยดีกว่า ที่จริงมันจะต้องทำการ confirm ขออะไรหลายอย่างนะครับ แต่ผมทำไม่เป็น นะดู Request take off
Tower THA 1123 Heavy ready at runway 21 right departure to the south. THA 1123 Heavy altimeter 29.9 2 wind 271 at 7.
ไม่รู้นะครับ โอเค ช่าง มัน
Departure to the south approved. Cleared for takeoff runway 21 right.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็
Cleared for takeoff runway 21 right THA 1123 Heavy.
กำลังจะออกจากรันเวย์นะครับผม ซึ่งเริ่มแรกก็ต้องปรับคันโยกนี้ ไปสุดเลยนะครับ โอเคไป เริ่ม เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว โอเคเรียบร้อย แล้วก็ต้องปรับแฟบตัวนี้ด้วยนะครับ สัก 10% ลงมาแฟบ ตัวนี้ก็คือตรงปีกตรงนี้ครับให้มันงอลงมา ถ้าผมเข้าใจถูกนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ความเร็วขึ้นแล้ว เรากำลังจะขึ้นกันนะครับไป ไหวไหมพ่อ โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังขึ้นมาจากสายการบินแล้วนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมา ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น อนุญาตเก็บขาก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้
Tower THA 1123 Heavy continue for south departure.
โอเคนะครับแล้วผมก็จะเปิด Auto Pilot นะครับให้ทำการขับอัตโนมัติ
Tower THA 1123 Heavy
ขออภัยถ้าพูดไม่รู้ เรื่องด้วยนะครับผม
Approach THA 1123 Heavy is type Airbus A20 and 1 miles northwest of Victor Tango Lima Alpha 1500.
ถึงเครื่องบินเราจะใหม่แต่พนักงานของเราก็ใหม่ กว่านะครับผม
Request clearance to transition Charlie airspace.
สามารถเชื่อใจได้ว่าขับได้ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเรามีบอทในการช่วยขับ
Squawk 3135 THA 1123 Heavy.
<laughs> โอเคตอนนี้ความเร็วเราเกินไปแล้วนะครับให้อยู่ที่200เราขึ้นไป230แล้วต้องลดลงมา ที่มันต้อง ผมไปเรียนขับเครื่องบินมานะครับมันต้องลดมาอยู่ตรงนี้
Cleared through the Charlie airspace THA 1123 Heavy.
นี่ใช่ไหม ปึ๊บโอเคเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ส่วนข้างล่างก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ข้างหน้าคือวัดโพของเรานะครับจุดที่เราจะไปแวะ ผมขอปรับอันนี้ลงมาหน่อยแล้วกันเพื่อที่จะได้ให้ระดับความสูงลดลง ปรับแฟบลงมา เบาเครื่องเบาเครื่องเสือ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนี่คือทำเนียบรัฐบาลนะครับ มันจะอยู่แถวๆตรงนี้นี่ ไอ้ตรงนี้เลย ผมจำได้ เดี๋ยววันหลังผมจะพามา
2,500.
F5 เหรอ ปิด เบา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  โอเคนะครับ นี่ข้างหน้าเราคือวัดโพนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการสต็อปไว้ก่อน ป้าบเขาให้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดโพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปข้างล่าง ลงกันมา นี่ โอเคนะครับ ผมจะพาไปสำรวจวัดโพกัน ความเร็ว ปั๊บ ผมขอหยุดไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไป เป็นไงครับ บริการเที่ยวทิพย์ของไทยสมายล์เรา มีโดรนนำเที่ยวด้วย โอเคนะครับ นี่ก็คือวัดโพนะครับผม ผมก็ไม่เคยไปนะครับวัดนี้ ก็ใครที่เคยไปมาแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่ามันเหมือน ของจริงมากน้อยเพียงใดนะครับ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ โอเค นี่ก็คือหน้าตาของวัดโพนะครับผม ซึ่งเป็นจุดเดียวเท่านั้นที่ในประเทศไทยนะครับ ที่มีการอัปเดตให้เป็นภาพ ที่มันดูสมจริงนะครับผม เพราะที่อื่นนี่จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้แทบจะหมดเลย โอเค คือวัดโพ วัดโพไหนผมก็ยังไม่รู้เลย ไม่เคยไป แต่มันเป็นวัดที่ถือว่าสวยนะครับเนี่ย สวยมากเลย เจดีย์ 4 อันนี้โบสถ์ใช่ไหม อุโบสถ ศาลาอะไรเยอะแยะไปหมด ดู ความสวยงามนะครับ ดู น่าน เดี๋ยวตาลาย โอเค นั่นก็คือเครื่องบินของเรานะครับ ที่ทำการหยุดไว้ เราทำการหยุดไหว้พระกันข้างบนนั้นเลยฮะ งานสุดยอดปะล่ะ โอเคไป โอเคครับ ผมได้ทำการถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไปต่อไปเราก็จะพาเครื่องบิน เราไป ลงจอด เดี๋ยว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  ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ขอดูแผนที่หน่อย ตอนนี้เราได้ออกมานอกเส้นทาง แล้วนะครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องไป เดี๋ยวไป เดี๋ยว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  ว้าวหวัดเสียวหวัดเสียว
120.3 THA 1123 Heavy. Bangkok approach THA 1123 Heavy 900 feet.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำการ landing กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ารอบนี้น่าจะดีกว่ารอบที่แล้ว จริงมันต้องตั้งให้ตรงได้แล้วนะเนี่ย มันเบี้ยวอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ได้นะ จะลงให้ใครหน้าเขาไม่ได้ เฮ้ย เอ้ย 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 ได้ไหม ได้ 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 เอ้ย สวย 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 ลงมา ลงมา โอ้ย บ้าว โอ้ เฮ้ย ได้แล้วครับท่านผู้ชม ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
Heavy, you are not cleared to land. Clear the runway. THA 1123 Heavy, contact ground on 121.75. 121.75 THA 1123 Heavy.
ดีใจด้วย นี่เป็นการ landing ครั้งแรกของผมเลยนะครับ จริงๆ โอเค เราต้องไปข้างหน้าใช่ไหม ตอนนี้เราได้มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช้าจังวะ ปิดแฟบกัน อ่านว่าแฟบหรือแฟบวะ เชียร์แล้ว โอเค ให้ผมไปจอดกลางน้ำใช่ไหมครับ เรียบร้อย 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 ดีๆไม่จอด ไม่จอด โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ได้ด้วยนะครับผม ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ